สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าชาวนครปฐมชุดที่ 1 ปีพ.ศ. 2480 และปีพ.ศ. 2483 เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ นครปฐมเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในภาคกลางของประเทศไทย เป็นหนึ่งใน 5 จังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ปริมณฑลของกรุงเทพมหานคร มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานในแผ่นดินสุวรรณภูมิ และเป็นราชธานีสำคัญในสมัยทวารวดี แต่เดิมตั้งอยู่ริมน้ำชื่อเมืองนครชัยศรีหรือศรีวิชัย ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้โปรดให้เปลี่ยนชื่อจากเมืองนครชัยศรีมาเป็นนครปฐม คำขวัญประจำจังหวัดนครปฐมคือส้มโอหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตาแม่น้ำท่าจีน ไปดูภาพเก่าชาวนครปฐมในอดีตกันครับ ภาพที่ 1 องค์พระปฐมเจดีย์ ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม ถ่ายภาพจากโรงแรมที่พักข้ามสะพานยักษ์ไปยังองค์พระปฐมเจดีย์เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2480 ภาพที่ 2 บ้านเรือนชาวบ้าน ใต้ถุนบ้านสูง ล้อมด้วยรั้วไม้ไผ่ ที่บ้านทุ่งบัว ตำบลทุ่งบัว อำเภอกำแพงแสน เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2480 ภาพที่ 3 คณะของดร.โรเบิร์ต ลาริมอร์ เพนเดิลตัน เก็บตัวอย่างดินบริเวณที่แพ้วถางป่า เพื่อตัดถนนสายใหม่ ระยะทาง 1 กิโลเมตร ทางด้านทิศเหนือของบ้านทุ่งบัว ตำบลทุ่งบัว อำเภอกำแพงแสน เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2480 ภาพที่ 4 ขบวนเกวียนบรรทุกไม้ไผ่ที่ตำบลทุ่งขวาง อำเภอกำแพงแสน เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2480 ภาพที่ 5 วัวเทียมเกวียนที่ตำบลทุ่งขวาง อำเภอกำแพงแสน เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2480 ภาพที่ 6 ขบวนวัวเทียมเกวียนบรรทุกฟางข้าวที่ตำบลทุ่งขวาง อำเภอกำแพงแสน เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2480 ภาพที่ 7 ชาวบ้านตากยาสูบที่ตำบลทุ่งขวาง อำเภอกำแพงแสน เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2480 ภาพที่ 8 ไร่ยาสูบที่ถูกปล่อยทิ้งที่ตำบลทุ่งกระพังโหม อำเภอกำแพงแสน เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2480 ภาพที่ 9 คณะของดร.โรเบิร์ต ลาริมอร์ เพนเดิลตัน เก็บตัวอย่างดินท่ามกลางตอหญ้าคา ที่ตำบลทุ่งขวาง อำเภอกำแพงแสน เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2480 และภาพที่ 10 ซึ่งเป็นภาพสุดท้าย เจ้าของสวนส้มโอ และต้นส้มโอของเขาที่อำเภอสามพราน เมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2483 ขอบคุณที่ติดตามและรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ